ปฏิเสธ ข้าขอเสนอนะ ข้าว่าพวกเราควรออกตามหานักปราบอสูรคนอื่นๆ เผื่อคนนั้นอาจช่วยชี้แนะซานชิงให้ท่องคาถาปลดปล่อยท่านได้ จูหลินเสนอ ข้ามีทางเลือกอื่นอย่างนั้นหรือ อสูรหนุ่มกล่าว ในเมื่อข้าเป็นนายของเจ้า งั้นข้าขอสั่งให้เจ้าติดตามอยู่ห่างๆ ห้ามเข้าใกล้พวกข้า ซานชิงกล่าว ทำไมล่ะซานชิง จูหลินสงสัย อสูรนี้มีฝีมือร้ายกาจข้าไม่ไว้ใจ วันดีคืนดีอาจเข้ามาทำร้ายพวกเราได้ทุกเมื่อ ซานชิงกล่าว นึกว่าข้าอยากอยู่ใกล้เจ้ามากนักหรือ อสูรแสดงทีท่ารังเกียจ เจ้าว่าไงนะ อยากปวดขมับอีกหรือยังไง ซานชิงโมโห ไม่เอาน่าซานชิง พวกเรารีบออกเดินทางตามหาศิษย์ร่วมสำนักของเจ้าดีกว่านะ เจ้าหลินพยายามไกล่เกลี่ย ก็ได้ เจ้าไปเปลี่ยนชุดเป็นคนปกติสิ ห้ามแอบติดตามแบบลับๆล่อๆแบบนั้น ข้าไม่ชอบ ซานชิงสั่งอสูร ซานชิงจึงจูงมือจูหลินไปนั่งรอฝ่ายชายที่ศาลาพักริมทาง เพื่อเตรียมออกเดินทางพร้อมกัน อสูรผู้พิทักษ์จึงเข้าไปเปลี่ยนชุดในป่าหลังจากไปซื้อชุดในตลาด ระหว่างที่รออสูรหนุ่มฝ่ายหญิงก็นินทา ไม่คิดว่าอสูรผู้พิทักษ์ของเจ้าจะมีลักษณะเป็นมนุษย์และหล่อรูปงามปานนี้ จูหลินกล่าว เปล่า เขายังไม่ปรากฏร่างจริงต่างหาก ซานชิงว่า งั้นหรือ ว่าแต่เจ้ายังจำคาถาไม่ได้งั้นหรือ จำได้อยู่ ซานชิงกล่าวไม่ปกปิด อ้าว ทำไมไม่ปล่อยเขาล่ะ จูหลินตกใจ เจ้าจะให้ข้าช่วยปราบอสูรปรสิตไม่ใช่หรือ พวกเราจำเป็นต้องมีอสูรผู้พิทักษ์ฝีมือดีคอยช่วยเหลือนะ ลำพังนักปราบอสูรคงทำอะไรไม่ได้มากนักหรอก ซานชิงประเมินสถานการณ์แล้ว เจ้าจะปกปิดเขาได้นานแค่ไหน สักวันเขาก็ต้องจับได้ จูหลินกล่าว ถึงคราวนั้นข้าคงจำอดีตได้แล้ว และข้าคงมีวิธีเองนั่นแหละ ไม่เช่นนั้นเขาจะตามข้ามาได้นานถึง2 ปีอย่างนั้นหรือ ซานชิงอยากรู้เรื่องราวในอดีต เลยพยายามรั้งอสูรหนุ่มไว้ มันก็จริงของเจ้า จูหลินเห็นด้วย ไปกันเถอะจูหลินเขามานั่นแล้ว ซานชิงกำลังลุกขึ้นเพื่อเดินนำหน้า เดี๋ยวก่อนซานชิงรอเขาก่อนนะ จูหลินรั้งตัวเพื่อนไว้ ทำไมล่ะ ซานชิงแปลกใจ ข้ามีเรื่องจะถามเขา จูหลินรอจนอสูรผู้พิทักษ์เดินมาถึงก็เลยถาม เจ้าชื่ออะไร พวกข้าจะได้เรียกถูก ข้าชื่อเฉียนว่าน อสูรหนุ่มตอบห้วน เจ้าเป็นอสูรอะไรน่ะ ร่างจริงของเจ้าเป็นมนุษย์งั้นหรือ ไม่เห็นเหมือนนักปราบอสูรก่อนหน้าเลย ข้าเห็นเขามีอสูรเป็นหนูเป็นลิงอะไรอย่างนี้ จูหลินกล่าว ข้าเป็นอสูรหมาป่า เชียนว่านตอบสั้นๆ แล้ว จูหลินกำลังจะถามต่อแต่โดนพูดแทรก เลิกถามได้แล้ว เดินทางกันเถอะ เชียนว่านไม่อยากตอบอะไรอีก เจ้านำทางไปพบนักปราบอสูรเหรินซวงและปิงยี่หน่อยสิ เจ้าเป็นหมาป่า ยังไงประสาทรับกลิ่นของเจ้าต้องดีมากแน่ ซ่านชิงสั่ง ข้าไม่เคยพบเหรินซวง เคยเจอแต่ปิงยี่ เชียนว่านกล่าว งั้นตามหาปิงยี่ก่อนก็ได้ ซ่านชิงคิดว่าก็ยังดี ตามมา แต่เว้นระยะห่างหน่อยนะ ข้าไม่อยากให้ใครเข้าใจผิดคิดว่าข้ามีเมียตามมาถึง2 คน เชียนว่านกล่าว งั้นข้าจะเว้นให้ห่างเป็นโยชน์เลยก็แล้วกัน ซ่านชิงรู้สึกหมั่นไส้ เชียนว่านจำต้องเดินนำทาง โดยมีสองสาวค่อยๆเดินตามชายหนุ่มอยู่ห่างๆ ดังนั้นสองสาวเลยเดินนินทาตามหลัง ข้านี่ยกย่องเจ้าจริงๆ สามารถจับเฉียนว่านมาเป็นอสูรผู้พิทักษ์ประจำตัวเจ้าได้ยังไง เขาเป็นอสูรที่เก่งกาจมากเลยนะ ติดตรงที่ดูหยิ่งไปหน่อยเท่านั้นเอง จู้หลินวิจารณ์ ข้าไม่รู้หรอก ข้าจำอะไรไม่ได้จริงๆ ซานชิงเองก็แปลกใจไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นนักปราบอสูรฝีมือดีขนาดนั้น อย่านินทาข้า เชียนว่านตะโกนโดยไม่หันมามองสองสาว เขาได้ยินได้ยังไง พวกเรากระซิบกันชัดๆ จูหลินงง หมาป่าหูดีมากนะ พวกเราคุยกันเรื่องอื่นกันเถอะ ซานชิงกล่าว ตอนนี้กลายเป็นว่าอสูรหมาป่าเชียนว่านเดินนำหน้าสองสาวเพื่อตามหาศิษย์ร่วมสำนักของซานชิง ตอนที่ 9 พยศ พวกเราเดินทางมาไกลแล้วนะ พักกันหน่อยเถอะ ซานชิงตะโกนบอกอสูรที่เดินนำหน้า เชียนว่านหยุดเดิน แล้วหันไปมองสองสาวที่กำลังเดินอย่างหอบเหนื่อย พวกเรายังไปไม่ถึงไหนเลย เดินไปได้หน่อยเดียว ก็พักเสียแล้ว แล้วเมื่อไรจะถึง พวกเราเป็นคนนะ หาใช่อสูรอย่างเจ้าที่ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยนะ ซานชิงท้วง นักปราบอสูรอะไรก็ช่างอ่อนแอสิจริง เชียนว่านกล่าวยังไม่สบอารมณ์ นี่เจ้า ซานชิงโมโห ไม่เอานะเลิกเถียงกันได้แล้ว จู้หลินพยายามไกล่เกลี่ย แล้วหันไปกล่าวกับอสูรผู้แข็งแกร่งว่า ข้าว่าพักทานอะไรกันก่อนเถอะนะ พวกเราจะได้มีแรงเดินทางต่อ จะได้ไม่เป็นตัวถ่วงท่าน โน่น ศาลาพักริมทาง อดทนอีกหน่อยก็แล้วกัน เฉียนว่านชี้ ซานชิงเลยพยักหน้าให้จูหลินให้อดทนเดินไปอีกไม่กี่ก้าว พอถึงศาลาพักริมทาง ซานชิงเลยว่า หากเจ้าไม่เหนื่อย เจ้าไปซื้อหมั่นโถมาให้พวกข้าได้ไหมล่ะ ข้าไม่ใช่ทาสรับใช้เจ้านะซานชิง เชียนว่านตอบว่า ก็แค่ขอลองให้ซื้อให้ พวกข้าเดินไปไม่ไหวแล้วจริงๆ ซานชิงกล่าว ไม่ เชียนว่านปฏิเสธ ใจดำ ซานชิงโมโห ไม่เอานะข้าไปเองก็ได้ จูหลินต้องการตัดปัญหา เอาอัดมาเดี๋ยวข้าไปเอง เชียนว่านใจอ่อน ก็แค่นี้ ซานชิงว่า อย่าทะเลาะกันอีกเลยนะข้าขอละ จูหลินพยายามยั้ง เชียนว่านรับอัดมาจากจูหลินและกระโดดหายไป เจ้าก็ไม่ควรทำลายศักดิ์ศรีของเฉียนว่านแบบนั้น เขาไม่ใช่เด็กรับใช้นะซานชิง จูหลินกล่าวเตือน ข้าเปล่าซะหน่อย ก็เห็นเขาไม่เหน็ดไม่เหนื่อย ข้าก็แค่ขอให้เขาช่วยเท่านั้นเอง ซานชิงกล่าว เอาละไหนๆก็ไหนๆแล้ว ทานน้ำก่อนเถอะจะได้ใจเย็นลง จูหลินยื่นกระบอกน้ำให้ ซานชิงรับกระบอกน้ำมาดื่มอย่างกระหาย สักพักก็ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย ชายหนุ่มได้รับบาดเจ็บสาหัสเดินมาถึงศาลาก็ล้มนอนลงไป เจ้าเป็นอะไรไปน่ะ ซานชิงตกใจ จูหลินรีบเข้าไปประคองและจับชีพจร ชีพจรเต้นอ่อนมากเลย เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าน่ะ ข้าเป็นนักปราบอสูร ข้าถูกอสูรผู้พิทักษ์ทำร้ายมา นักปราบอสูรกล่าว ทำไมล่ะ เขาต้องปกป้องเจ้าไม่ใช่หรือ ซานชิงสงสัย คือ ข้าคงกดขี่ข่มเหงอสูรนั่นมากเกินไป อสูรคงทนข้าไม่ไหว นักปราบอสูรคาดการณ์ แต่เจ้ามีคาถาควบคุมอสูรนี่ ซานชิงกล่าว อสูรตนนี้มีอิทธิฤทธิ์แกร่งกล้ามาก ข้าสู้ไม่ได้จริงๆ นักปราบอสูรกล่าวอย่างอ่อนล้า เกิดอะไรขึ้นน่ะ เชียนว่านกล่าวเมื่อมาถึงศาลาพักริมทาง พอดีเลย เจ้าช่วยพานักปราบอสูรไปหาหมอที เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส ซานชิงกล่าว เชียนว่านยื่นหมั่นโถให้ซานชิงถือ และเขาก็แบกนักปราบอสูรไว้ที่หลัง จากนั้นก็นำทางไปที่ร้านหมอที่เขาสำรวจมาก่อนหน้านี้ ซานชิงยื่นหมั่นโถอีกลูกให้กับจูหลินแล้วพากันวิ่งตามเฉียนว่านไปที่ร้านหมอ นักปราบอสูรนอนอยู่บนเตียงคนไข้ โดยมีท่านหมอตรวจอาการให้ ส่วนทั้งสามก็รออยู่ด้านนอก ตอนไปตลาดข้าได้กลิ่นปิงยี่ด้วย นางคงอยู่ไม่ไกลไม่ไกล เชียนว่านกล่าว จริงเหรอ งั้นไปกันสิ จูหลินรู้สึกดีใจ ข้าอยากรอดูอาการของนักปราบอสูรก่อนนี่ ซานชิงรู้สึกเป็นห่วงชายผู้บาดเจ็บ หาก ปิงยี่เดินทางไปไกลข้าคงไม่ได้กลิ่นของนางแล้ว เฉียนว่านกล่าว งั้นเอาอย่างนี้ เจ้ากับจูหลินออกไปตามหาปิงยี่ เดี๋ยวข้ารอดูอาการชายคนนั้น หากเขามีอาการดีขึ้นยังไงข้าจะรีบตามพวกเจ้าไป ซานชิงเสนอ แต่ว่า จูหลินรู้สึกลังเล ไปเถอะจูหลินไม่ต้องเป็นห่วงข้า และซานชิงก็หันไปหาอสูร อีกอย่างข้าก็หวังว่าเจ้าคงมีความเป็นสุภาพบุรุษมากพอที่จะไม่ทำร้ายผู้หญิงนะเฉียนว่าน ซานชิงกล่าว ไปได้แล้วข้าเริ่มจะไม่ได้กินแล้ว เฉียนว่านพูดตัดบท จูหลินจำใจต้องเดินตามเฉียนว่านไป ทิ้งซานชิงไว้ในร้านหมอ จูหลินเดินตามเฉียนว่านเข้าไปในป่าตั้งนาน แต่กลับไม่พบตัวปิงยี่เลย ไหนล่ะ ไม่เห็นมีวี่แววใครสักคน ไม่ใช่เจ้าหลอกข้ามาทำร้ายหรอกนะ จูหลินเริ่มไม่ไว้ใจ ปิงยี่คงขี่อสูรเหาะไปแล้วล่ะ เฉียนว่านขัดการ งั้นพวกเรากลับร้านหมอกันก่อนเถอะ จูหลินคิดว่าจะกลับไปหาซานชิง งั้นไปสิ เฉียนว่านหันหลังกลับกำลังจะเดินตามกลับร้านหมอ แต่ทว่า ระวัง เฉียนว่านรีบอุ้มจูหลินเหาะไปบนต้นไม้ และวางนางให้นั่งบนกิ่งไม้ใหญ่ที่สูงมาก เดี๋ยวสิ พาข้ามานั่งบนต้นไม้ทำไม จูหลินตกใจ เจ้าเห็นไหมว่ามีอสูร มันเป็นม้าสีขาวสามารถพ่นไฟได้ แถมบินได้อีกต่างหาก ข้าจะไปปะทะกับมัน เจ้ารอข้าอยู่นี่ก่อน เฉียนว่านกลับระวังตัวด้วย มันคงโกรธมาก ตาแดงน่ากลัวเชียว จูหลินมองเห็นท่าทีพยศของม้าขาว มันคืออสูรผู้พิทักษ์ของชายผู้นั้นสินะ เฉียนว่านคาดการณ์ จริงหรอ จูหลินสงสัย มันมีปลอกคอเหมือนข้าด้วย แล้วเฉียนว่านก็กระโดดลงจากต้นไม้ แล้วเข้าปะทะกับม้าสีขาว เจ้าเป็นอสูรผู้พิทักษ์ไม่ใช่หรือเหตุใดถึงทำร้ายผู้คน เฉียนว่านสอบถาม มนุษย์ชอบกดขี่ข่มเหงข้า ข้าจะฆ่ามนุษย์ทุกคน แล้วม้าก็พ่นไฟใส่เฉียนว่าน เฉียนว่านหลบทัน เจ้าทนต่อคาถาควบคุมได้ยังไง เจ้าไม่ปวดขมับงั้นหรือ ข้าโดนแส้เฆี่ยนตีเป็นประจำ แค่ปวดขมับคงเป็นเรื่องเล็กๆแล้ว ตายซะเถอะ ม้าขาวกล่าว ม้าขาวใช้ขาหลังดีดตัวเฉียนว่านจนกระเด็น เล่นทีเผลองั้นหรือ งั้นข้าจะปลดปล่อยเจ้าด้วยความตายก็แล้วกัน เฉียนว่านโมโห ช้าก่อนเฉียนว่าน ซานชิงกระโดดเข้ามาขวางอย่างกระทันหัน เฉียนว่านเบรกกระทันหัน พออยู่ดีๆซานชิงก็กระโดดเข้ามาขวาง ทำให้เฉียนว่านกอดนางล้มกลิ้งไปกับพื้นด้วยกัน สุดท้ายเฉียนว่านก็ทับร่างของนาง จนนางต้องตีเฉียนว่านให้ลุกขึ้นจากตัวนาง ลุกเดี๋ยวนี้นะอย่ามากอดข้า ซานชิงแสดงทีท่ารังเกียจ ใครอยากกอดเจ้า อยู่ดีๆเจ้าก็ทะเล่อทะล่าเข้ามาขวาง เฉียนว่านแย้ง อย่าทะเลาะกัน อสูรม้ากำลังจะเข้าโจมตีแล้ว จูหลินตะโกนบอก ข้าจะฆ่ามัน เชียนว่านพร้อมเข้าจู่โจม เดี๋ยวให้ข้าจัดการเอง ซานชิงจึงเข้าไปเผชิญหน้ากับม้าสีขาวด้วยตัวเอง เจ้าเป็นนักปราบอสูรเหมือนไอ้นั่น ตายซะเถอะ ม้าขาวกำลังจะเข้าโจมตีซานชิง ช้าก่อนเจ้าม้า เจ้านายเจ้าไม่ได้ตั้งใจกดขี่ข่มเหงเจ้า ซานชิงกล่าว หมายความว่ายังไง ม้าขาวชะงักและรอฟัง ตอนนี้เจ้านายของเจ้าตายไปแล้ว ซานชิงกล่าว ฮะ สมน้ำหน้า ม้าขาวสะใจ เจ้านายเจ้าเคยดีต่อเจ้ามากไม่ใช่หรือ ซานชิงว่า แต่ตอนหลังๆ เขาชอบเฆี่ยนตีข้า แถมยังเป่าคาถาควบคุมอสูรทำให้ข้ารู้สึกทรมาน ม้าขาวรู้สึกเจ็บแค้น นั่นเพราะเจ้านายเจ้าไม่ได้เป็นตัวของตัวเองต่างหาก เจ้านายเจ้าถูกอสูรปรสิตครอบงำ นี่ไงหลักฐาน ซานชิงโยนซากหนอนปรสิตลงพื้นให้อสูรม้าดู ม้าขาวรับรู้ได้ว่านั่นเป็นซากอสูรจริงๆ จึงมีท่าทีอ่อนลงและยอมฟังแต่โดยดี ข้าเป็นคนกำจัดอสูรปรสิตกับมือ หนอนตัวนี้กำลังย้ายร่างไปสิงท่านหมอ ดีที่ข้าเข้าไปช่วยได้ทันเวลาพอดี ซานชิงกล่าว เขาตายได้ยังไง เป็นเพราะข้างั้นหรือ ม้าขาวเริ่มรู้สึกผิด เปล่า เขาสิ้นใจไปก็เพราะหนอนมันชอนไชไปทั่วทั้งร่างแล้ว ทำให้อวัยวะภายในแหลกเหลวไม่เหลือชิ้นดีเลย ซานชิงกล่าว ข้าจะไปแก้แค้นมัน ม้าขาวรู้สึกแค้นใจ ใจเย็นๆก่อน อสูรปรสิตมันน่ากลัวมาก มันเข้าไปอยู่ในร่างกายของมนุษย์ จะไม่มีกลิ่น จะมีก็ต่อเมื่อมันออกมาจากร่างนั้นแล้ว พวกเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าอสูรปรสิตอยู่ที่ไหน และอยู่ในร่างกายของผู้ใด ซานชิงกล่าว โธ่ ท่านตงซาน ข้าขอโทษ ข้าเข้าใจท่านผิดไป ม้าขาวมีน้ำตาคลอ เอาล่ะ นี่คือจดหมายของตงซาน เขายื่นให้ข้าก่อนที่เขาจะสิ้นใจ ซานชิงจึงเปิดจดหมายอ่านให้ม้าขาวและทุกคนฟัง